เอามาจงก็แก่ลักต้านแล้วแกคลุกว่าดังเจี้ยว มิ้นมันมอกหรอก ต้องอาดับเพลิงมันนูวางอีดับ
เดี๋ยวก็อย่าก้มขึ้นนองตกลง
ก็ไม่ใจรู้ว่าใครก้มขึ้นจัน แต่ว่าตอนที่มาถึงโรงพักเอ็นจ้าบุญไล่อันหนังออบไม่ให้ตี
อ้าว นักแหละ นี่แหละนอจมใจเมียจ้าบุญลายละมาจากอีสาน มาอยู่โรงพักเฉลิมพระเกียรติไม่ก็ยำเหยียดไม่ยำเหยียดและตัวไก่เกตคามมาอยู่ที่แดนสยาม มาอยู่ใต้แดนสยามโอ้แม่ก็งามงามวิไล ปีมาจากภาคอีสานมาแก้งานเป็นคนได้บ้านไกลจากอีสานเป็นดินตินใหญ่จากอีสานเป็นดินตินใหญ่มาขอหัวใจเจ้าตายตะกน โอ้ร้อย จ้าบุญหลายไม่เคยจับต้ม ต้มจะบุญหลายไม่จับเพราะผมนั้นก็กินเหมือนเลยครับ ไม่รวยร้อยร้อยได้จ้าบุญหลายน่ารักแกตึงนองนี่ตุกก้มคืน
กาเจ้าเลยอาจารย์ ที่โรงพยาบาลจะเริ่มประเกียต้นหนึ่งกัน ไม่ได้อาจารย์ไปคว้าแม่แม่ใกล้จะนอนใต้เตียงพอกลางดึกไม่รู้ใครก้มขึ้นอาจารย์
ไอ้น้องจำหน้ามันได้มา
ไม่ใช่เห็นหน้านี่มันน่ากลัวไหวลังเนี่ย
แต่มันตำเปลือมันป่าก้อยเลียวโกงบงจะไปหนังติ๊ก มาต้นตาหน้ายก ในโรงพยาบาล
กา
เห็นน้องไม่กรีดให้ดังไงหม้อก็มาช่วย
กรีดไม่ได้ก็เขียนไปไว้แล้วอ่ะห้ามส่งเสียงดังในเขตราชการ ถ้าเคยส่งเสียงดังถูกปรับห้าร้อย เรื่องไรเสียตังค์ห้าร้อยเรานอนในร้อยไม่ดีว่า
สมควรแล้ว
อยากให้แม่ใกล้แล้ววะ
ร้อย
ได้ไปนอนกว้าวตีเดิม
กลัวไม่น่าเกยก้มขึ้น แหล่โยก็ไม่ใจช่วย
อ๋ออย่าดูโต๊ะไง ฉันตึงไม่ห้ามก็ฉันทำมาคนใจแล้วบ้านไม่รอดไปไล่คนแล้วนะ
ตำร้อยแล้วก็ติดใจ
ไม่ทำเสร็จจะหลักดอกใจรถไว้เลย
อ๋อ โยหน้าเบ้อเบ้อ หน้าก็ไม่งามกว่าไม่น่าเกยก้มขึ้นหน้าปะนี้
เห็นหน้าเงียบเงียบนกฟาดเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเปียบระวังไว้นะเห็นหน้าไม่เท่าไหร่จำไว้พี่รู้ไหมคะถึงผมไม่สยายได้กับเจ้าบุญหลายปีนึงแล้วนะคะ
อ๋อโอ้ย
กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าขึ้นต้นลูกเนียง
ร้อยอ่ะ
โอ้แม่งปรัด
อ๋อ เพลงบาทหลวงไอ้ร้อย อ๋อจะไม่นี่ก็เรากว่านั้นเป็นอันละจริงขึ้นก็ จริงเออมึงแหลกอบรองได้ใจ จะไม่นี่กันรองเปล่าๆก็มีควัง จริงเพลงนี้กูร้องได้รางวัลไว้รุ่นให้อร่อย ร้องว่าเพื่อ ว่าเห็นหมอเงียบเงียบนี่ท่อมเพียบนะคะเห็นหมอไม่ใหญ่แต่ใจหลอดไฟลงไปแล้วนะคะโอ้ ท่อมอยู่ในตู้โคกอยู่ใต้เตียงยายอยู่นอกระเบียงตำรวจกำลังจะมาเนอะ เฮ้ย ปอสอง อย่าไปโยกแกลูกปักจริง โหลดเพลงนี้กดดอกจิกแมมแยกโพดำแล้วตามด้วยรหัสหนึ่งเก้าหนึ่ง ระบบตำรวจ จะเข้าสู่มือถือของท่าน เสียค่าบริการเดือนละสามสิบบาท ติดร่างติดกันตายอ๋อกูไม่กันเขาให้ติดปรีกูติดอันนี้ ของปรีกูจอบตึงร่างปรีกับกูติด แต่จริง